กดปุ่มพับแล้วปล่อยมือได้เลย คือสะดวกมากๆค่ะ น้ำหนักเพียงแค่ หกจุดเก้า กิโลกรัมขึ้นเครื่องได้นะคะ รุ่นนี้เขามีบาร์กั้นให้ทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานแม่และเด็กค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาไปชมรถเข็นเด็ก KEENZ Lebere กัน ซึ่งสเปคแบบนี้ พับอัตโนมัติแบบนี้ ดีไซน์สวีเดน ราคาบอกเลยว่าเพียงแค่หมื่นต้นๆเองค่ะ มี สาม สีนะคะ มีสี black สีเบจ และสี pink ค่ะ รุ่นนี้ดีไซน์สวยนะคะ รับน้ำหนักได้ สี่สิบ กิโลกรัม เข็มขัดนิรภัยแบบ magnet พนักพิงปรับง่าย เป็นระบบ auto lock ค่ะ สังเกตได้ว่าหลังคาเขาอ่ะจะสูง ดูโปร่ง นั่งสบาย รุ่นนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ เด็กโตก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าหลังคาเขาค่อนข้างจะสูง สำหรับเด็กโต ศีรษะก็จะไม่ติดหลังคาค่ะ รุ่นนี้เขามีบาร์กั้นให้ทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น T-bar U-bar และถาดทานอาหารค่ะ อ่ะ ลองพับให้ชมอีกทีนะคะ กดปุ่มพับแล้วปล่อยมือได้เลย คือสะดวกมากๆค่ะ น้ำหนักเพียงแค่ หกจุดเก้า กิโลกรัมขึ้นเครื่องได้นะคะ เขาบอกว่ามีกระเป๋าแถมให้ด้วย อ่ะ ขอชมหน่อยค่ะ กระเป๋าเนี้ยผ้าดูทนทานนะคะ โอเค จัดไปหนึ่งคันค่ะ กล่องเล็กๆ กล่องสวยนะคะ เผื่อใครอยากจะซื้อเป็นของรับขวัญก็แนะนำเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักไปได้ที่เพจ KEENZ Thailand เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย